สวัสดีค่ะ คุณครูวิลาวันศรีกระจ่าง สอนวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นป .3 วันนี้เรียนเรื่องข้อมูลรอบตัวนะคะ เมื่อเรียนจบหน่วยนี้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ ในการค้นหาข้อมูลอย่างมีขั้นตอน และนำเสนอข้อมูลในลักษณะต่างๆได้นะคะนักเรียน มาดูความหมายของข้อมูลกันก่อน ข้อมูลหมายถึงข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับคนสัตว์สิ่งของสถานที่ เช่นนะคะคะแนนสอบชื่อเพื่อนนะคะเพศอายุนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างนะคะข้อมูลเกี่ยวกับคน นะคะ นี่เป็นสถานการณ์ในห้องเรียนนะคะมีคุณครูมีนักเรียนวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกคุณครูให้นักเรียนแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ เด็กหญิงคนนั้นยกมือนะคะในภาพนะคะอาสาแนะนำตัวก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันยามานะเรียน ชื่อเล่นน้องฟ้าใส ยินดีที่ได้รู้จักนะคะเพื่อนๆทุกคนก็ได้รู้ข้อมูลของเด็กหญิงคนนี้ว่าอ๋อเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นเพศหญิงชื่อจริงว่าจันยาชื่อเล่นฟ้าใส แล้วคนอื่นก็แนะนำตัวเองแบบนี้ทุกคนทุกคนก็จะได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนๆในห้องเรียนนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ในภาพนี้นักเรียนดูนะคะเป็นสัตว์ชนิดใดคะบางคนมีคำตอบให้คุณครูอยู่ในใจแล้ว ภาพนี้นะคะ กบค่ะ กบเป็นยังไงมาดูข้อมูลของกบตัวนี้นะคะ ฉันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ฉันมีผิวขรุขระไม่มีขน ฉันอาศัยตามแหล่งน้ำต่างๆฉันส่งเสียงร้องอ๊อบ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  ฉันชอบกินแมลงตัวเล็กๆเป็นอาหารนะคะนักเรียนดูนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ ในภาพนะคะนักเรียนใช้ห้องเรียนแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูนะคะวันนี้เด็กๆช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนอันนี้คือข้อมูลเกี่ยวกับ สถานการณ์นะคะ ข้อมูลที่เราพบเห็นทุกวันนี้มีหลายรูปแบบเช่น ข้อมูลตัวเลข ข้อความ รูปภาพ แล้วก็ข้อมูลเสียงต่างๆเราสามารถรับรู้ข้อมูลได้โดยใช้ อวัยวะสัมผัสทั้ง 5 มีดังนี้นะคะนักเรียนตา นะคะอวัยวะแรกคือตานะคะรับรู้ข้อมูลโดยการมองเห็น เช่นข้อมูลภาพจากหนังสือข้อมูลภาพจากโทรทัศน์นะคะนักเรียน ต่อไป จมูกนะคะรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการดมกลิ่นเช่นกลิ่นอาหารกลิ่นดอกไม้นะคะทั้งกลิ่นหอมและกลิ่นไม่หอมเนี่ยจมูกสามารถรับรู้ข้อมูลได้นะคะนักเรียน ดูอวัยวะต่อไปนะคะ หูค่ะหูรับรู้ข้อมูลการฟังเสียงเช่นเสียงเพลงเสียงพูดเสียงรถนะคะ นักเรียนต่อไปนะคะผิวหนัง รับรู้ข้อมูลโดยการสัมผัสเช่นสัมผัสด้วยมือนะคะเช่นการจับผ้าจะรู้สึกว่าผ้านิ่ม ถ้าเอามือไปกำก้อนหินนะคะจะรู้สึกได้ว่าแข็ง ถ้าเราแขนเราผิวหนังของเรานะคะไปโดนกาน้ำร้อนเราจะรับรู้ข้อมูลว่าอ๋อนี่คือร้อนนะคะ ถ้า มือเราไปจับ แก้วน้ำแข็งจะรู้สึกได้ว่าเย็นนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะลิ้นรับรู้ข้อมูลโดยการชิมรสชาติเช่น ถ้ากินทองหยิบทองหยอดเข้าไปจะรับรู้ข้อมูลรสหวาน ถ้ากินแกงเผ็ดๆจะรับรู้ข้อมูลว่าเผ็ดนะคะถ้าชิมกินมะนาวเข้าไปก็จะรับรู้ข้อมูลว่าเปรี้ยวกินมะระก็รู้ว่าขมนะคะนักเรียนนะคะ นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ตอบคำถามทำแบบฝึกหัดลงในสมุดปกอ่อนนะคะสมุดปกอ่อนนะคะนักเรียน ตอบคำถาม5ข้อนี้ โดยลอกโจทย์ลงไปแล้วเขียนตอบนะคะ ขีดเส้นใต้ นะคะ5ข้อนี้แล้วนำมาส่งคุณครู ในวันเปิดเรียนนะคะนำมาส่งคุณครูในวันเปิดเรียนนะคะให้เป็นสมุดของคอมพิวเตอร์เลยนะคะเน้นนะคะให้เรียนใช้สมุดปกอ่อนนะคะไม่ต้องเขียนวันที่นะคะไม่ต้องเขียนวันที่นะคะแล้วเจอกันในตอนเปิดเทอมนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ